สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการวอร์มก่อนเล่นแรงค์ในฉบับของ FEONYX นะครับและเหมือนเดิมเนี่ยเทคนิคที่ผมจะบอกในวันนี้เป็นแค่เพียงเทคนิคและวิธีการวอร์มส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะครับหากใครมีเทคนิคเสริมหรือว่ามีเทคนิคแนะนำก็สามารถแนะนำไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูได้เลยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไปกับ Mello Topup นะครับผมร้านบริการเติมเกมที่โคตรจะดีที่สุดในตอนนี้ มีเกมมากมายมากกว่า 10 เกมนะครับให้เติมรวมถึง Valorant ด้วยนะครับโดยจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับให้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเข้าทันทีนะครับโดยแจ้งกับแอดมินทางร้านนะครับผมหรือว่าจะเป็นระบบซื้อโค้ดจากทางร้านเนี่ยมาเติมเองนะครับหากใครสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @mellotopup หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับผมเติมเงินครั้งถัดไปเนี่ยเติมกับ Mello Topup นะครับ การวอร์มจริงๆเนี่ยผมอยากจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับหนึ่งเลยก็คือการวอร์มนอกเกมนะมันเป็นการคลายเส้นวอร์มข้อมือนะครับแล้วก็นั่นนี่ก่อนเริ่มเกมนะเพื่อลดโอกาสการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับแต่บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มการสะบัดเมาส์ไปด้วยก็ได้นะครับร่างกายเนี่ยจะได้ชินกับการสะบัดเมาส์แล้วก็การยิงภายในเกมเนาะซึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการวอร์มภายในเกมนะครับว่าเราควรจะวอร์มยังไงก่อนที่จะไปเล่นแรงนะครับและวอร์มแค่ไหนถึงจะพอดีไม่ล้าเกินไปนะครับและอันหลังผมก็จะมาบอกในคลิปนี้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับที่ผมเนี่ยได้ใช้วอร์มเป็นประจำภายในเกมนะครับมาให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันนะครับส่วนการวอร์มนอกเกมเนี่ยผมขออนุญาตยกไปเป็นอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่เข้าเกมมานะครับส่วนใหญ่อาจจะกดเล่นเลยนะโดยที่ไม่ได้วอร์มอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอาจจะเล่น unrated rank หรือว่า Spike Rush นั่นนี่นะครับซึ่งถ้าถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับแต่การวอร์มเนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้ร่างกายเนี่ยได้ซ้อมก่อนเล่นจริงนะครับเตรียมความพร้อมก่อนการเล่น อาจจะสังเกตได้ว่า bad day หรือเปล่านะครับหาก bad day เนี่ยเรายิงไม่ค่อยได้เราควรจะไปเล่น rank ไหมหรือว่าจะพอก่อนวันนี้หรือยังไงนะครับเราก็อาจจะสังเกตได้จากการวอร์มเนาะอีกครั้งนะครับผมการวอร์มเนี่ยยังจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราได้อีกด้วยนะครับโดยสิ่งแรกนะครับที่ผมจะทำในแต่ละวันก่อนลงเล่นนั่นก็คือเข้าไปที่โหมดฝึกซ้อมกันก่อนเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ปืนที่ผมถนัดนะครับเพื่อการวอร์มในกรณีของผมก็อาจจะเป็น Vandal นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นตัว Phantom หรือว่าตัว Spectre รวมถึงตัว Operator เองก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับในการวอร์มแล้วแต่ความถนัดเลยเนาะบางคนอาจจะเป็น Sheriff ก็ได้เช่นกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับเดินมาข้างหลังนะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีโดรนบินๆอยู่ใช่ไหมครับให้เราทำการยิงไล่ไปนะครับจากขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาก็ได้นะให้ครบประมาณ10รอบนะครับผมโดยการยิงเนี่ยเราจะกดเดินซ้ายเดินขวาไปด้วยนะครับเพื่อให้ชินกับเป้ากลางเป้าหุบนั่นเองเนาะพอเราฝึกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มากดที่บอทฝึกซ้อมกันต่อเลยนะครับผมจะยิงตรงนี้ประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับพอซ้อมตรงนี้เสร็จนะครับผมก็ไปยิงบอทระดับยากต่อนะครับยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้15ตัวขึ้นไปอันนี้สำหรับผมนะแต่ผมเนี่ยจะโยงกับคลิปที่เคยสอนหาความไวเมาส์ก่อนหน้านี้นะครับในเกมจริงๆเนี่ยผมจะเล่นเมาส์อยู่ที่ 0.232 นะครับแล้วก็ DPI 800 เนาะพอมายิงในบอทเนี่ยผมจะลดลงมา 0.1 นะครับเหลือเพียง 0.132 นั่นเองนะครับเพื่อให้การสะบัดเมาส์เนี่ยมันพอดีกับหัวบอทมากที่สุดนะครับส่วนถ้าใครงงเรื่องนี้นะครับอาจจะย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับที่มันเป็นตัวสอนหาความไวเมาส์นะครับก็จะเป็นปกรูปไวเปอร์นะก็ลองไปหากันดูนะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการวอร์ม15 ตัวขึ้นไปนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องยิงให้ได้15 ตัวก็ได้นะครับผมพอให้ reflex ของเราเนี่ยมันไวรุ่นขึ้นสักนิดนึงนะครับเราอาจจะหันไปแบบว่าโดนตรงหัวตัวบอทเนี่ยอาจจะไม่โดนสักทีเดียวนะครับอาจจะพลาดได้ไม่มากไม่น้อยนะครับอาจจะไม่ต้องโดนก็ได้เนาะเพื่อให้ reflex ของเราเนี่ยมันเกิดการตื่นตัวนะครับให้เราเนี่ยได้ตื่นกันสักนิดนะครับผมจะยิงไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง15 ตัวนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงจริงๆเนี่ยผมก็ขอให้ยิงไม่เกิน10 รอบแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอาการล้าจนเกินไปเนาะโดยการวอร์มของแต่ละคนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะครับบางคนอาจจะวอร์มแค่แป๊บเดียวแล้วก็ยิงได้เลยเนาะส่วนบางคนเนี่ยอาจจะวอร์มนานกว่าปกตินะครับผมกว่าจะยิงได้ทั้งนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ควรวอร์มมากจนเกินไปจนเกิดอาการมึนหัวหรือว่าเพลียนะครับซึ่งมันจะไม่ดีแน่ๆครับถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนาะนอกจากเราจะไม่ได้เล่นตัวเกมหลักแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปนอนพักเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวอร์มแต่พอดีนะครับโอเคพอเราวอร์มข้างในโหมดฝึกซ้อมเสร็จแล้วนะครับก็จะมาเป็นตัวของ Deathmatch กันบ้างนะครับการฝึกหลักๆนะครับผมจะใช้อยู่แค่2ปืนเนาะนั่นก็คือตัวของ Vandal นะครับที่ผมถนัดนะบางคนอาจจะใช้ Phantom ก็ได้นะครับอีกปืนเนี่ยก็คือ Sheriff นั่นเองนะครับผมและการฝึกเนี่ยผมจะฝึกประมาณ 3-5 ตานะครับผมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันยังฝึกไม่พอนะครับโดยการสลับปืนเนี่ยเราอาจจะสลับไปเป็นบางตาก็ได้นะครับสมมุติว่าตาแรกเราใช้ Vandal นะครับตาที่2เราอาจจะใช้ Sheriff อย่างนี้นะครับสลับไปเรื่อยๆนะครับให้มันเกิดความเคยชินเนาะถ้าสมมติว่าเราใช้ปืนที่เราใช้เป็นประจำนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับปืนนะครับได้ไวมากยิ่งขึ้นก่อนไปเริ่มเกมนะครับผมแล้วก็ Sheriff เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับผมหนึ่งเลย Sheriff เนี่ยช่วยเรื่องการเล็งเป้านะครับให้เราเนี่ยค่อยๆเล็งนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่องความใจเย็นนั่นเองนะครับเราจะไม่กระโตกกระตากจนเกินไปนะครับถ้าสมมติว่าเจอศัตรูเนี่ยเราต้องค่อยๆเล็งแล้วก็ค่อยๆยิงเท่านั้นนะครับต้องใจเย็นๆเนาะไม่งั้น Sheriff เนี่ยจะสังหารศัตรูได้ยากมากๆนะครับพอเราฝึกตรงนี้นะครับผมเราก็จะสามารถไปเล่นในโหมดจริงๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปนะครับยังไงก็ลองแชร์เทคนิคของเพื่อนๆมาให้ผมใต้คอมเมนต์ดูนะครับเผื่อผมเนี่ยจะลองเอาไปฝึกดูนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ